มงลงอีกครั้งโบกี้ไลอ้อนคว้ารางวัล Best Female Artist of the Year ในงาน The Guitar Mega Award สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีทองสำหรับศิลปินหญิงมากความสามารถที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ โบกี้ไลอ้อนหรือโบกี้ พิษศินีวีรสุทธิมาศเจ้าของเพลงคุณภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลงใจ ทราบแล้วเปลี่ยน บานปลาย รวมถึงเพลงเศร้า วาดไว้ ที่ทำเอาใครหลายคนต้องเสียน้ำตา ตอกย้ำภาพศิลปินหญิงแห่งยุคอีกครั้งด้วยรางวัล Best Female Artist of the Year จากเวทีคนดนตรีตัวจริงอย่าง The Guitar Mega Award สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา มากไปกว่านั้นโบกี้ไลอ้อนแอบกระซิบมาว่าเร็วๆนี้กำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่ที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ทุกแนวเพลงที่โบกี้เคยทำมาก่อน และจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนเพลงได้ลุ้นอย่างแน่นอน เตรียมรับฟังและชมมิวสิกวิดีโอพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้